ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ยืนยันว่าได้ดำเนินการสอบสวนวินัยร้ายแรงจากกรณีคุณหมอสุภัทรเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบราชการทุกขั้นตอนถึงแม้ว่าจะอยู่ช่วงใกล้เลือกตั้งยืนยันว่าไม่ใช่การแทรกแซงทางการเมืองและบอกว่ามติอกพจริงๆแล้วไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นความลับทางราชการทางฝ่ายข้าราชการประจำมีหน้าที่ต้องทำตามค่ะ
เมื่อมีมติแล้วเนี่ย ตามขั้นตอนที่จะต้องทำ ก็ต้องไปตามมติ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าขณะเดียวกันก็คำถามอื่นๆเนี่ยเราก็คงดูเนื่องจากกรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่ที่อาจจะมีประเด็นเรื่องของอยู่ในช่วงที่ เขา ท่านท่านท่านสมัครเลือกเลือกตั้งอยู่นะครับอันนั้นก็คงจะเป็นประเด็นที่ จะต้องมาคิดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเป็นหน่วยงานราชการมีหน้าที่ทำตาม กฎหมายหรือขั้นตอนที่จะต้องทำ
นายเกตแก้วแก้วใสผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานวินัยก็ยืนยันว่ากระบวนการสอบสวนวินัยร้ายแรงกรณีการจัดซื้อชุดตรวจทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจะนะเป็นไปตามกฎหมายทุกขั้นตอนซึ่งก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเปิดโอกาสให้ชี้แจงแล้วก็ขออนุญาตให้ขอขยายเวลาตามระเบียบไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติค่ะ